อ่ะก็สวัสดีครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับทางพี่ดิวนะครับ Pixelmath นะครับก็จะมาสอนในข้อที่สองกันต่อนะครับข้อนี้นะครับถ้า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สิบสาม เอ็กซ์ บวกสี่นะครับเป็นตัวประกอบของเจ้าตัวนี้นะครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก เอ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก บี เอ็กซ์ ลบแปดนะครับจงหาค่าของ a บวก b นะครับเอ่อถ้าโจทย์เนี่ยเขาถามหาแบบนี้นะครับสิ่งสิ่งแรกเนี่ยข้อนี้นะครับสิ่งที่น้องจะต้องทราบนะครับคือทฤษฎีบทเศษเหลือ นะครับคือทฤษฎีบท เศษเหลือนะครับนะคำว่าทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยมันก็คือตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษนะครับตัวตั้งครับตัวตั้งครับจะมีค่าเท่ากับตัวหารครับ คูณด้วยผลหารครับ แล้วก็บวกเศษอ่าหลายๆคนเนี่ยก็จะงงนะครับพี่ดิวมันมาจากไหนนะครับตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษเนี่ยมาจากไหนนะครับคือจริงๆแล้วนะครับถ้า proof นะครับหรือว่าแบบเป็นการแสดงให้น้องๆดูได้ง่ายๆนะครับพี่ขอยกตัวอย่างเลยพี่บอกว่าพี่เอาครับนำครับ สิบสองหาร ห้านะครับนำสิบสองหารห้าเนี่ยเราดูด้วยตาเราก็ทราบแล้วนะครับว่ามันหารไม่ลงตัวนะครับถ้ามันหารไม่ลงตัวน้องลองดูนะครับตัวตั้งก็คือเลขสิบสองใช่ไหมครับตัวตั้งคือเลขสิบสอง ตัวหารก็คือเลขห้าเนาะตัวหารนะครับตัวหารนะครับก็คือเลขห้านะครับดังนั้นครับตัวตั้งครับอ่ะเรามาลองแทนในสมการนี้นะครับตัวตั้งครับก็คือสิบสอง เท่ากับตัวหารครับตัวหารคือเลขห้านะครับอ่ะผลหารเนี่ยเราต้องลองเอาสิบสองไปหารห้าก่อนนะครับสิบสองหารห้าสมมุติเนี่ยเราตั้งหารยาวนะครับห้า สอง สิบเหลือเศษเหลือเศษสองนะครับแสดงว่าเลขสองนี่คือ คืออะไรนะครับคือผลหาร อ่าเศษของเรานะครับก็คือเศษสองใช่ไหมครับ ดังนั้นครับถ้าเราทราบแบบนี้แล้วนะครับตัวตั้งครับเท่ากับตัวหารครับตัวหารคืออะไรครับตัวหารก็คือเลขห้าคูณผลหารครับผลหารก็คือเลขสองใช่ไหมครับก็คูณด้วยสองเลย แล้วก็บวกด้วยเศษครับแล้วก็บวกด้วยเศษครับบวกด้วยเศษเศษของเราเราหาเรียบร้อยแล้วนะครับคือเลขสอง ดังนั้นครับน้องลองดูครับว่ามันจริงไหมตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษ สิบสองเท่ากับห้าคูณสองบวกสองจริงไหมครับจริงนะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยเราสามารถใช้ได้ นะครับแต่โจทย์ข้อนี้นะครับคำว่า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบ สิบสาม เอ็กซ์ บวกสี่เนี่ยนะครับเป็นตัวประกอบของ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามบวก เอ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก บี เอ็กซ์ แล้วก็ลบแปด นะครับถ้าเราไปเจอโจทย์แบบนี้นะครับคำว่าเป็นตัวประกอบ แสดงว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยหารตัวนี้ลงตัว โอเคเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวประกอบของก้อนนี้ แสดงว่าไอ้ตัวนี้นะ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองลบสิบสี่ เอ้ย เอ่อ สาม เอ็กซ์ นะครับ ยกกำลังสองลบสิบสาม เอ็กซ์ บวกสี่ จะหารก้อนนี้ลงตัว แสดงว่าหารลงตัวเหลือเศษ เหลือเศษศูนย์นะครับ ถ้าหารลงตัวเนี่ยเหลือเศษศูนย์ โอเคเนาะนะครับ ดังนั้นครับ จากตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารบวกเศษนะครับ ตัวตั้งเรานะครับ ก็คือตัวนี้เนาะ อ่า สาม นะ สาม เอ็กซ์ นะครับ ยกกำลังสามนะครับ บวกด้วย เอ เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย บี เอ็กซ์ แล้วก็ลบแปดเนาะ อ่า จะมีค่าเท่ากับตัวหารครับ ตัวหารครับ ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายมือนะครับ อันนี้นะครับ เรียกว่าตัวหารนะครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวก เอ่อ ลบสิบสาม เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็บวกสี่นะครับ คูณผลหารบวกเศษน้องครับ หลายคนเนี่ยก็จะงงข้อนี้ครับว่าพี่ไหนอะ ไหนอะครับ ผลหาร เนาะ ไหนอะครับ ผลหาร จริงๆเนี่ยน้องก็จะบอกพี่ว่า พี่ครับ ผมขอเอาตัวนี้เนี่ยตั้งหารยาว หารตัวนี้เลยได้ไหม จริงๆพี่จะบอกน้องครับว่าจริงๆถ้าน้องจะหารนะครับ หารยากมากนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรายังไม่ทราบค่า a แล้วก็ค่า b เลยนะครับ ถ้าเราทราบค่า a แล้วก็ค่า b แล้วเนี่ย ก็ว่าไปอย่างนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเรายังไม่ทราบ ถ้าเรายังไม่ทราบเนี่ยน้องจะหารได้ไหม น้องหารหาผลหารได้ไหม ก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ ดังนั้นครับ ข้อนี้ต้องใช้สิ่งสิ่งหนึ่งครับที่เรียกว่าการสังเกตน้องครับ การสังเกตคืออะไรครับ การสังเกตคือลองดูครับ แสดงว่าก้อนนี้นะครับจะต้องคูณด้วยผลหาร แล้วก็บวกเศษครับ หารลงตัวคือเศษเป็นศูนย์นะครับ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารนะครับ ตัวตั้งเท่ากับตัวหารคูณผลหารแล้วก็บวกเศษ ไอเศษนี่คือศูนย์นะครับ โอเคเนาะนะครับ ถ้าเราทราบแบบนี้แล้วนะครับ คูณผลหารเนี่ยเรายังไม่ทราบ แต่จริงๆข้อนี้ใช้การสังเกตนะครับ เรามาเริ่มนะครับ สังเกตยังไง สังเกตครับ ตัวหน้าสุดเนี่ยนะครับ ตัวหน้าสุดเนี่ย มันเกิดจากตัวนี้แล้วก็คูณกับตัวหน้าสุดของพจน์นี้นะครับ อ่า แสดงว่าน้องลองดูครับว่า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองคูณค่าไหนครับ ที่จะมีค่าเป็น สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสาม คำตอบก็คือมีอยู่แค่ตัวเดียวครับ ก็คือต้องคูณด้วย x ครับ จบ เห็นไหมครับ อ่า แล้วตัวหลังครับ ทำเหมือนกันครับ ตัวหลังครับ ตัวหลังคือสีม่วง ลบแปดครับ แสดงว่าลบแปดเนี่ยเกิดจากตัวหลังของทั้งสองก้อนนะครับ เกิดจากตัวหลังของทั้งสองก้อนนะครับ ก็คือ สี่ คูณอยู่กับ something จะได้ลบแปด ดังนั้นครับ เราทราบแล้วว่าตัวนี้คือลบสองชัวร์ๆอ่า น้องครับ จริงๆข้อนี้เนี่ยเราหาผลหารได้โดยที่เราไม่ต้องหารจริงด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเป็นความแบบ ว้าวมากนะครับที่เราสามารถทำแบบนี้ได้นะครับอ่ะโอเคครับ นะซึ่งถ้าเราอยากจะหา a กับ b เนี่ยนะครับเราจะต้องหาผลคูณของสองพจน์นี้ออกมานะครับแล้วก็เทียบสัมประสิทธิ์กันนั่นเองนะครับอ่ะเริ่มครับ นี้ครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองคูณ x ครับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามนะครับแล้วก็ลบด้วย หก เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับนะแล้วก็ลบด้วย สิบสาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับแล้วก็บวกด้วย ยี่สิบหก เอ็กซ์ เนอะนะครับแล้วก็บวก สี่ เอ็กซ์ นะครับลบแปด สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่น้องสังเกต พี่นะครับก็คือพี่จะคูณเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็จะตั้งเยื้องกัน การตั้งเยื้องกันแบบนี้นะครับทำให้เราบวกลบ นะบวกลบพจน์ง่ายขึ้นมากๆนะครับบวกลบพจน์ง่ายขึ้นมากๆดังนั้นครับพี่ก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้าตอนคูณจริงเนี่ยให้น้องตั้งแบบนี้มันจะเร็วมากโอเคเนาะนะครับโอเคนะครับถ้าเราได้แล้วนะครับนะถ้าเราได้แล้วนะครับเราก็บวกลบกันเลยนะครับก็บวกลบเลยนะครับ อ่า สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามนะครับแล้วก็ลบ สิบเก้า เอ็กซ์ ยกกำลังสองนะครับบวก สามสิบ เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ลบแปดนะครับ นะมันก็จะมีค่าเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสามครับบวก เอ เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวกด้วย บี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ลบแปดเนาะ อ่า ถ้าเราทราบแบบนี้แล้วนะครับน้องครับจริงๆแล้วเนี่ยการเทียบสัมประสิทธิ์คือการดูเทียบกันเลยนะครับว่าเป็นสัมประสิทธิ์ของตัวแปรยกกำลังเดียวกันหรือดีกรีเดียวกันจับเท่ากันได้เลยนะครับทั้งฝั่งซ้ายของสมการแล้วก็ฝั่งขวาของสมการ นะครับสามต้องเท่ากับสามครับ A ต้องเท่ากับลบสิบเก้า B ต้องเท่ากับบวกสามสิบ แล้วก็ลบแปดก็ต้องเท่ากับลบแปดนะครับดังนั้น A เราทราบและ A ของเราคืออะไรครับ A ของเราคือลบสิบเก้าแล้ว B ของเราครับก็คืออะไรครับก็คือบวกสามสิบดังนั้นครับดูคำถามครับโจทย์ข้อนี้ถามว่าอะไรครับโจทย์ข้อนี้ถามว่า A บวก B ครับ A ของเราคือลบสิบเก้านะครับลบสิบเก้านะครับ B ของเราคืออะไรครับ B ของเราคือบวกสามสิบจบครับข้อนี้ตอบอะไรครับตอบสิบเอ็ดเห็นไหมครับจริงๆข้อสอบมันไม่ได้ยากนะครับนะจริงๆข้อสอบเนี่ยมันไม่ได้ยากอยู่ที่ว่าเรารู้หรือเราไม่รู้นะครับเรารู้หรือเราไม่รู้นะครับข้อนี้จริงๆมีเทคนิคนะครับหนึ่งคือเทคนิคเรื่องการสังเกตนะครับนะสองคือเทคนิคเรื่องการตั้งเยื้องของพี่นะครับที่พี่ชอบทำนะครับเพื่อกันความความพลาดนะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วนะครับการที่เรามาลองทำโจทย์แบบนี้นะครับเราก็จะได้เทคนิคที่หลากหลายนะครับอันนี้ก็เราอยู่ในเอ่อซีรีส์นะครับที่มีชื่อว่าติวฟรีนะครับใน YouTube นะครับที่พี่เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนการสอนนะครับให้มันใหม่ยิ่งขึ้นนะครับให้มันเข้าถึงกลุ่มน้องๆได้มากขึ้นแล้วก็สอนให้เข้าใจนะครับมีเสียงนะครับที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากที่จะมาถ่ายทอดความรู้นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถดูคอร์สได้นะครับนะคอร์สนะครับมีทั้งตะลุยโจทย์นะครับแล้วก็มีทั้ง เอ่อเนื้อหานะครับก็สามารถลองเข้าไปติดตามได้นะครับใน Facebook Pixelmath นะครับแล้วก็ติดตามได้นะครับใน YouTube ดิว ดับเบิลยู ที เอส เหมือนเดิมนะครับจะไม่ได้เปลี่ยนชื่อนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ